สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็สิพาทุกคนมานี่ค่ะ ตำตรีนไก่นะคะ นี่จ้าวัตถุดิบของเรานะคะก็สิเป็นบักฮุ่ง บักฮุ่งก็สิเทิงอันเหิมเทิงบ่เหิมนะคะ ไปจ้าเฮามาตำกันเลยบัดทีนี้
อืม
แล้วก็จะตำพริกกระเทียมเลยจ้า วันนี้สิตำตรีนไก่แซ่บๆนะคะ ทุกคน น้ำตาลปี๊บจ้า ใส่น้ำตาลลงไป ตามด้วยผงนัว สองช้อนจ้า ใส่มะเขือเทศลงไป มันสิตำแบบแซ่บๆเลยพี่น้อง ตามด้วยมะกอกจ้าพี่น้อง นี่ใส่ไปเลย มะกอกนะคะ มื้อนี้ใส่สองหน่วยเด้อค่ะมื้อนี้ เอาแบบเข้มข้นเนาะพี่น้องเนาะแซ่บ <laughs> แล้วก็จะตามด้วยมะนาวจ้า มะนาวนะคะ ฝาลงไปเลยเนาะค่ะเนาะ
สองอืม
น้ำปลาร้าของเราจ้า หอม น้ำมะขามเปียกจ้า แบบสูตรเข้มข้น แล้วก็จะยั่วยั่วส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ อืมพี่น้องหอม จะแซ่บหลาย
สอง
แล้วเราก็จะใส่ขาไก่ที่เราต้มไว้ลงไปนะคะทุกคน อืมแบบจุกๆไปเลยค่ะ
สาม
ใส่เส้นมะละกอลงไปจ้า เดี๋ยว แล้วก็ตามด้วยหอมเปรย์นะคะ พี่น้องผู้ใดมักก็ใส่บ่มักก็บ่ใส่เด้อค่ะ แต่ว่าข่อยใส่เนาะมันหอม นี่จ้า เลยพี่น้อง ยั่วลงไปเลยค่ะ พี่น้อง อ่าเป็นแซ่บบ่จ้ะวะ สีสัน สีสันแซ่บนัวนะคะ น้องก็จะแซ่บหลาย อืม อืมพี่น้อง ตีนไก่แบบเน้นๆ เดี๋ยวเรามาซิมเบิ่งแซ่บบ่ อืม แซ่บ พี่น้องนี่เรามาเบิ่ง อ่าสีสันแซ่บนัวจ้า พี่น้องมาเด้อค่ะมาเด้อ ฟังฟังแต่เสียงอันขูดโคกโลด มาจ้าบัดนี้มาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะเด้อ ตำตรีนไก่ยั่วๆจ้าทุกคน